สวัสดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทางสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้บรรลุข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับการจัดส่งยา กับทางไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือ อาไม่ว่าจะเป็นคนไข้หรือ ผู้รับบริการก็ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลนะครับ ก็รอรับยาที่บ้านเป็นการรับยาต่อเนื่องนะครับ ข้อเสียก็อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะในเรื่องของ การที่ไม่ได้รับคำอธิบายยานะครับ หรือ เอ่อไม่ได้ซักถามปัญหาเรื่องยากับ กับเภสัชกรหรือกับแพทย์นะครับ ก็คือ มันทำให้ผมต้องมาออกมาพูดอย่างนี้นะครับ เพื่อ บรรเทาเบาบางในเรื่องของปัญหาด้านยานะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับการใช้ยาที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นโรคความดันเบาหวาน นะโรคหัวใจนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้เลยทาง inbox นะครับ ก็จะมี ถ้าตอบภายใน inbox ได้ก็ตอบเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะเอามาพูดในเรื่องของ อความรู้อีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะครับ เพราะยาบางตัวเนี่ย มันมีอาการข้างเคียงนะครับ อาการข้างเคียงบางอย่างก็แก้ไขได้โดยการ แจ้งแพทย์ให้เปลี่ยนยานะครับ สองก็ให้หยุดยานั้น เพราะว่าเรามียาสำรอง ตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นยาความดัน อย่างที่ยกตัวอย่างมาแต่ละครั้งก็คือยาแอมโล แอมโลดิปีน ก็อาจจะมีอาการข้างเคียงที่ทำให้เท้าบวม นะครับ อีนาลาพิลก็อาจจะทำให้เกิดอาการไอที่ไม่มีสาเหตุนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อพบแพทย์แพทย์ก็จะเปลี่ยนยาให้นะครับ ซึ่ง ข้อนี้ ก็สามารถที่จะ ส่งความรู้ไปให้คนไข้หรือผู้รับบริการที่อาจจะบางครั้งอาจจะได้รับยาอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องยาตัวไหนก็สามารถที่จะ inbox มาถามทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือติดตามทาง YouTube นะฮะ ซึ่งผมก็จะเอามาพูด ทางวางยา ชาแนล นะครับ สามารถที่จะ กดติดตามได้เลยนะฮะ เพื่อไม่พลาดข้อความดีๆทุกวันนะครับ ก็ จะพูดเรื่องยานะครับเป็นหลักนะฮะ อาจจะมีเรื่องโรคบ้างถ้าคนที่มีคำถามมานะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาที่เธอสบายใจ อยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะคิดกักขัง เมื่อมีความหวังข้างหน้าก็ดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขากว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจ ไปจะไปน้องลาเจ้าจงไปดี อยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปี ยอมหลีกทาง